สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์
นี่จากตลาด มาที่อุโมงค์แยกไฟฉายเนาะ
กับแยกไฟฉายครับ
โอเค นี่ก็เป็นถนนจรัญสนิทวงศ์นี่ก็เป็นเขาเรียกอุโมงค์เจ็ดชั่วโคตร
ครับ
เจ็ดชั่วโคตรไหม
เจ็ด
ก็
เจ็ดปี
เจ็ดปีแล้วเหรอครับ
กว่ากว่าเจ็ดปีฮะ
แล้วเจ็ดปี
กว่าเจ็ดปีสิบสามปีสิบสามปี
กว่า
สิบสามปี
สิบสาม
สิบสามปีครับเริ่มปีห้าสอง
เริ่มปีห้าสอง แล้วจะเสร็จในในปีนี้ไหมเนี่ย
ก็เสร็จวันที่หนึ่งสิงหาเปิด
สิงหานะ
หนึ่งสิงหาเปิดครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เอาไหนอธิบายว่าปัญหามันคืออะไรท่านผอไอ้ท่านรองวิษณุมา
ก็เดิม ครับ คืองานทั้งหมดเนี่ยเราอ่ะได้ผู้รับจ้างเมื่อปีห้าสองเสร็จนะตอนนั้นอ่ะออกแบบเป็นสามเลน ทีนี้ประชาชนชาวบ้านเนี่ยก็บอกว่าถ้าทำสามเลนเนี่ยจะทำให้ ทางเท้าเหลือแคบก็มีการคุยกันแต่คุยนานนะครับสี่ปี ก็มาเริ่มประมาณปีห้าหก
ไม่ได้สี่ปีที่เปิดเปิดหน้างานยัง
ยังไม่เปิดหน้างานคุย
ก็ยังไม่เลือกเถอะยังไม่นั่นมาก
ครับ ก็ก็แต่มีสัญญาแต่ว่าเราเปิดหน้างานไม่ได้เพราะปีห้าแปดห้าเก้าเนี่ยทำไปสักพักหนึ่งก็รฟมเขามีนโยบายทางรัฐบาลว่าจะทำให้รฟมสีน้ำเงินเนี่ยทำงานไปก่อนก็มีการหยุดงานไปอีกพักหนึ่ง
อ่า
ก็มาเริ่มประมาณปีห้าสอง ห้าสองห้าสามก็สองปีกว่าๆครับ จนถึงปีหกสี่เออหกสองเออหกสองเริ่มฮะ จากนั้นก็ ช่วงที่เราได้พื้นที่มานะฮะก็มีการคุยกับ การรฟมเพราะว่าต้องระมัดระวังในเรื่องของการทำงานครับเพราะว่ามีเสาของโครงสร้างรถไฟฟ้าอยู่
เอ๊ะน้อง เสานี่มันฝากรวมบ่าเราป่ะ
รวมกับรวมกับไอ้แบเรไทยฮะเป็นโครงสร้างเดียวกันร่วมกันนะ
อ๋อ ผู้ชมครับแล้วอ่ะแล้วก่อสร้างไงถ้าผู้ชมสังเกตนะไอ้เสาของโครงสร้างรถไฟฟ้าเนี่ยมันตั้งอยู่บน
ครับ
กำแพงของอุโมงค์
ครับ
คือร่วมกัน
ครับร่วมกัน
แล้วใครทำก่อน
ก็เขาทำก่อนนะ คือดีวอเนี่ยในช่วงของรฟมเนี่ยก็จะลึกกว่าดีวอทั่วไปฮะ
อ๋อ โอเค
แล้วก็ใช้โครงสร้างร่วมกันให้เขาทำเสร็จพอเสร็จแล้วช่วงก่อสร้างเนี่ยจะต้องมีการโปรเทคในเรื่องของ มันจะ มีการเอียงไหมมีการเคลื่อนตัวของกำแพงไหมก็จะมีการก่อสร้างที่ค่อนข้างจะยากหลังจากที่รฟม
ทำไมเขาต้องทำดีวอลอ่ะ เขาทำเขาไม่ได้ทำใต้ดินนี่เหรอ
ก็ หมายหมายถึง
ไปถึงรฟมอ่ะ
รฟมฮะเออเขาต้องใช้โครงสร้างของเราครับ
อ๋อคือทำให้เราก่อน
ครับ
อ๋อเขาทำดีวอลให้เราเลยแล้วเราใช้ของเขาไหมใช้ดีวอลเขา
ใช่ครับ ก็ดีวอเนี่ยใช้ร่วมกันในส่วนของเราเราก็จ่ายเงินครับ
อ่า โอเคเขาก็ฝากไว้บนดีวอลเขาเองตัวโครงสร้าง
ใช่ใช่ครับ ของเขาจะลึกหน่อยฮะ
โอเคก็เป็นแต่นี้ถ้าเกิดมันออกแบบด้วยกันตั้งแต่แรกก็ดีเนาะ
ใช่ครับมาที่หลังครับ
เออ ใช่ไหม
มาตั้งปีห้าเก้ามาที่หลัง
เออคือพอแต่ก็ดีอ่ะถ้าไม่งั้นก็ทำยาก
ครับ
ถ้าเรามีอุโมงค์แล้วเขามาทำทีหลังโหยากเลยอ่ะ เราก็จะวุ่นวายก็โอเคอ่ะก็เสร็จแน่นอนไหมท่านผอ
ครับผม
วันที่ไหนนะ
วันที่หนึ่งสิงหาครับ
เอ๊ะเรามีสัญญาอะไรบ้างเนี่ยตอนนี้
รวมๆแล้วสิงหามีเสร็จหลายโครงการมากเลยนะครับอาจารย์
ก็ ก็สิงหาเนี่ยเราก็จะเปิด ตรงที่เลี้ยวขวานะครับถนน
แยกระนอง
เออ
ห้าแยกระนอง
โอเค
เลี้ยวขวาเปิดสิงหาแล้วก็สิงหาเนี่ยปลายสิงหาเราก็จะเปิดถนนเชื่อมไอ้เลียบคลองบางเขนเชื่อมวิภาวดีกับพหลโยธินนะครับแล้วก็
โอเคโอเค โอ้อันนั้นดูไกลอีกนานเลยนะดูแล้ว
เราจะเปิดสี่เลนนะฮะ
ดูสภาพยังไปไม่ไปไหนนะถึงเหรอ
คือเราจะเปิดผิวจราจรนะ
เหรอ
เปิดให้ส่วนวิ่งก่อนฮะแต่ว่า
ให้วิ่งสี่เลนครับแล้วก็
อ๋อ
ทางเท้าเดี๋ยวมาทำ
แล้วก็มันมีสวนด้วยสวน
แล้วอย่าอย่าลืมท่อระบายน้ำนะ
ครับ
โอ้แถวนั้นน้ำท่วมเยอะ
ครับ ครับ
ครับ
แล้วก็หนึ่งกันยาก็อุโมงค์ราชพฤกษ์
โอเค
ครับ
เสร็จได้เปล่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ก่อนได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
เพราะว่าที่ที่ที่
อ๋อคือเสร็จสามเอ็ดเป๊ะเลยเหรอ
ที่ไม่ได้อย่างนี้ครับคือเราอ่ะเปิดให้การจราจรวิ่งแต่ว่ากลางคืนบางคืนเนี่ยเราก็มีการเก็บงานเล็กๆน้อยๆในส่วนงานระบบนะฮะเพื่อระบายการจราจรเราก็จะเปิด ครับตามนโยบายของท่านผู้ว่าว่าเปิดให้เร็วที่สุดให้ประชาชนแก้ปัญหาไปครับ
ครับครับ โอเค ก็อันนี้เรียบร้อยแน่นะ
เรียบร้อยครับ
นี่เสร็จแล้วเมนก็เสร็จมานี่นะวิ่งปั๊มน้ำเรียบร้อยเปล่า
ปั๊มน้ำเนี่ยประมาณวันที่ ปลายเดือนเนี่ยสองอาทิตย์เนี่ยเราจะรันระบบทั้งหมดแล้วครับ
ครับ คืออุโมงค์ต้องมีปั๊มน้ำเพราะเกิดฝนตกมามันจะกลายเป็นบึงเลยถ้ามันปั๊มไม่ทำงาน
ครับ ครับ
ถูกไหมแล้วมีระบบไฟฉุกเฉินไหม
มีมีมีระบบที่เป็นไฟโฮสไว้สำหรับว่าเกิดมีไฟไฟมงไฟไหม้อะไรเงี้ยก็ต่อได้ตรงกับ
ไม่แล้วผมว่าไฟดับทำไง
ไฟดับมีเจนฮะมีเครื่องเจนนะ
มีเจนไหม auto auto เลยนะ
ออโต้เลยครับ
โอเคต้อง
ครับ
test ให้ดีนะครับ
ครับ
อย่าลืมเติมน้ำมันเจนนะ
ครับ
อ่าก็ต้องดูดีเพราะว่าเกิดอันตรายไงบางที
ครับ ครับ
คนไม่รู้ลงไปน้ำท่วมเนี่ยโหถึงถึงเสียชีวิตได้ถูกไหมต้องระวังไฟแสงสว่างอะไรให้ดีแล้วชาวบ้านเขาฟุตบาทเรียบร้อย
ครับ ครับ เรียบร้อยฮะครับ
โอเค แล้วนี่คือพื้นที่บางอย่างเนี่ยข้างๆได้สองเลน
คือ ได้สองเลนฮะ
ครับ
เราเราทำพื้นที่ผิวสองข้างเนี่ยให้ดีก่อนแล้วค่อยมาเปิดงานตรงอุโมงค์
โอเคโอเคก็เร่งเลย
นะ ครับ
นะ ตกลงช้าไปนานแค่ไหนเนี่ย ถ้าเกิดสัญญาเซ็นมันก็โหช้าไปสิบปีแล้วเนี่ย
ก็ต้องบอกว่าสิบปี
เออ
ครับ
ไม่เป็นไรมองไปอนาคต
ครับ
ก็เอาให้เสร็จตามสัญญาพี่น้องประชาชนคอยอยู่นะครับท่านผอ
ครับ
โอเคนะได้ด้านไอ้แยกลำสาลีเลี้ยวซ้ายได้ยัง จะน่าที่เราไปดูอ่ะไอ้ที่มาจากรามคำแหงเลี้ยวซ้ายไปหัวหมากไป
ไอ
ไปลาดพร้าวอ่ะ จะได้ไหม
ลำลำสาลี
ตอนนั้นเราพอสัญญาใช่ไหม
แต่อยู่ๆไอ้เพราะว่าตอนนั้นก็ทำไอ้
แยกลำสาลีใช่ไหม
ไอ้
อ่า
ทำป้อมตำรวจนะ
ที่ ที่เราจะเลี้ยวซ้ายมันจะมีเลี้ยวซ้ายไม่ต้องไปถึงสี่แยกมันจะมีโค้งซ้ายอ่ะ
ครับ
ที่ไปทางเดอะมอลล์บางกะปิอ่ะ
ครับครับ
บอกเขาเปิด
ได้ครับ
ก็ก็ก็
จำได้ป่ะ
จำได้จำจำได้จำได้ฮะอ่า
ตอนนั้นที่มันปิดอยู่ไงมันมันไม่น่ามีอะไรเหลือแล้ว
ครับ ครับ
เขาเขาปิดก็จะทำป้อมตำรวจแต่ผมว่าไอ้ป้อมปั๊มตำรวจไอ้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายก่อนเปิดได้
ครับครับ
ก็เว้นช่วงให้ทำป้อมตำรวจไปครับ
ในรามคำแหงคนก็ชมว่าโฟลว์ดีขึ้นนะ
ก็ที่แยกที่ท่านไปเร่งรัดนะครับครับดีขึ้นครับ
ดีขึ้น นะดีขึ้นอ่าได้แล้วนองเป็นไงบ้าง
ก็แยกให้น้องตอนนี้ก็ยังไปตามแผนว่าคือเราจะเปิดเลี้ยวซ้ายก็ถ้าเปิดเลี้ยวซ้ายเสร็จแล้ว
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
เออเลี้ยวขวา ประมาณเดือนหนึ่งกันยาเนี่ยเราจะเปิดสะพานข้ามถนนเชื้อเพลิง
โอเคอันนั้นสำคัญนะ
ข้ามทางรถไฟด้วยอันนี้สำคัญฮะ
ครับครับเออเออ
ครับ
โอเค
เราก็เร่งทำโครงสร้างข้างบนโครงสร้างข้างบนเสร็จแล้วข้างล่างก็สามารถที่จะเปิดได้ฮะ
อุโมงค์ราชพฤกษ์ก็โอเคนะ
ครับ
ไอ้เออหนึ่งกันยานะ
หนึ่งหนึ่งกันยา หนึ่งกันยา
โอเคแล้วมีอะไรสิบสี่โครงการมีอะไรที่แบบมีปัญหาบ้างตอนนี้
ก็ท่านรองวิษณุก็ไล่ไล่งานอยู่ตอนนี้ก็เราก็จะเปิดประมาณห้าถึงหก หกหกสัญญานะครับก็จะเหลือให้น้อยที่สุดนะฮะ
โอเคครับ แล้วรถไฟฟ้าสายสีชมพูให้คืนพื้นที่ให้แต่ว่ามันโอ้แต่ไม่ใช่ถนนเรานะ
ของเราช่วงปลายสีหาบุรณันติดที่มินบุรีครับ
นะเออ เออต้องเร่งคืนพื้นที่เลยสีเหลืองเร่งคืนพื้นที่เลยถนนศรีนครินทร์สีส้มเนี่ยไอ้สีสีชมพูสีเหลืองเออ
ครับ สีเหลืองสีเหลืองสีเหลืองครับ
มันใช้พื้นที่เยอะมากเลยศรีนครินทร์อ่ะ
ครับ ครับ
ต้องรีบคืนมาให้หมด
ครับ
ฝากท่านผอเร่งหน่อย
ครับ
โอเคมีตรงไหนไหมที่มีปัญหา
ก็ตอนนี้
ถนนรามคำแหงครับ
รามคำแหงเป็นไงบ้าง
สายสีส้มมาถนนแบบ
ลูกค้า
ขาวมากเลยอาจารย์
เออไล่หน่อย
ครับครับ
ผู้ว่า
ได้ไปแค่แรลลี่เลย
ผู้ว่าค่ะเดี๋ยวช่วง สิบเอ็ดโมงอะค่ะ จะมีประชาชนจากรามคำแหงอะเขารวมกลุ่มกันมา เขาจะมาร้องเรียนเรื่องทางยกระดับ ตรงรามคำแหงที่สิบสี่ที่กำลังจะสร้าง
อ๋อเรื่อง โอเคนี่เขาบอกรับไปเลย
ครับ
ทำ อี เอ ยังตรงนั้น
โครงการเนี่ยมันไม่ทำเองฮะมันทำอยู่ในที่สาธารณะอยู่ในแนวถนนเดิม
โอเค
เรื่องนี้เราพยายามหาทางออกช่วยกับทางชาวบ้านอยู่ครับ
โอเคครับ ได้ได้ อ่าก็ดีถ้าไม่รู้ก็อยู่ด้วยนะ
ว่าชาวบ้านเขาได้รับผลกระทบจากการสร้างทางยกระดับ
คือมันต้องมีอยู่แล้วล่ะมันก็อย่างเงี้ยถามว่าแถวนี้ก็ไปรับผลกระทบมาแหละแต่ว่ามันบางทีมันก็ต้องดูภาพรวมเหมือนกันถูกไหมเพราะว่ามันมันดูภาพใหญ่ งั้นคนที่ได้ผลกระทบก็ต้องพยายามบรรเทาเขาเดี๋ยวต้องอธิบายแหละว่าความจำเป็นยังไงเนาะ แต่ถ้าทำทำโครงการใหญ่มันต้องมีคนได้รับผลกระทบอยู่แล้วหน้าที่เราคือต้องดูแลแล้วก็เยียวยาเขาให้เหมาะสม นะเพราะบางที มันมีทุกที่อ่ะครับเดี๋ยวเราลองฟังเขาก่อนแล้วกันว่าเขาว่าไงโครงการมันก็เริ่มมานานแล้วตรงนี้นะ โอเคเดี๋ยวลงไปเดินดูตรงนี้หน่อยอุโมงค์เป็นไงบ้างสวัสดีครับพวกเราวันนี้แอดหมูก็มาแล้วนะ
มาแล้วฮะคุณผู้ชมครับ ขณะนี้เราอยู่กันใต้รอฟมไฟฉายครับคุณผู้ชม
อ่ะพวกเราเดินเอานักข่าวอยู่นี้
ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวช่างภาพถ่ายจากตรงนี้แล้วอาจารย์เดินเข้าไป จัดนินจัดนินจัดนิน นักข่าวนักข่าวอยู่ฝั่งนี้นักข่าวอยู่ฝั่งนี้ ขอภาพหน่อยขอภาพ คนทำงานก็ได้อาจารย์
ทุกทีก็เดินได้บ้างพวกเราไปดิครับ
ระวังนะฮะโอ้โห เดี๋ยวให้พี่ๆช่างภาพเขาเก็บภาพกันสักนิดนึงนะฮะคุณผู้ชม ให้เดินแอคกันสักนิดนึงไม่ได้แอคครับคุณผู้ชมเดินตรวจงานจริงๆนะ พอยัง โอเคยัง ไม่เดี๋ยวเขาดูงานจริงเดี๋ยวเขาดูงานจริง
นี่มีสองเลน มอเตอร์ไซค์วิ่งได้ไหม
สองเลนกว่า ก็มองไปก็ต้องแอบวิ่งนะครับ
มีเลนมอเตอร์ไซค์ได้ไหม มันตีไม่ได้เหรอ
แต่ว่าเราจะเราจะตีเส้นเกาะกลางเนี่ยให้มันมีการแบ่งเลนที่ชัดเจน
แล้วกลัวปวดเหรอ
ไม่ คือ
ที่บางทีมอเตอร์ไซค์ไกลเล่นเล่นเกาะกลางเลยว่าอันตรายที่ไป
บางบางบางครั้งก็มีเป็นอย่างนั้นนะก็คือควรลงมาแล้วเรา เราก็ ที่เราเก้าเมตรทำสองเลนแต่เลนใหญ่นะ ครับ แต่ว่าหากเกาะมันจะมีไอ้ตัวมัดที่คือเกาะกลางก่อน
ก็
ประมาณเมตรกว่า
อุโมงค์นี้ก็
มอเตอร์ไซค์มันก็
หลายชั่วโคตรครับคุณผู้ชม
อันตราย
หลายชั่วโคตรแล้วก็พร้อมเสร็จในช่วงเวลา สิงหาคมครับคุณผู้ชม
โอ้ทำไงก็ไม่ได้ขออะไรก็ไม่ได้ ก็เล่นต้องทำแล้วก็ปล่อยบริษัทรับผิดชอบอย่างเดียวเลย
ดีเหรอ
ไม่ใช่คนไทยนะที่เป็นสามล้อ
เนี่ยไอ้ไอ้ติ๊กไงไอ้หาแล้วเจอเขาเปิดอีกหรือไง
แล้วมันมีของอื่นเลยนะโอ้ย
เดี๋ยว นี่อะไรอย่างเงี้ย
ไอ้นี่มันเป็นกำแพงเก่าฮะคือพอแล้วเราก็
เลย
ตรงนี้ช่วงนี้เดี๋ยวเราเอาถุงเตียตีมาปิดนะ เดี๋ยวเราจะเก้าก่อนนะเก้าแล้วก็ปู
แล้วมันจะไม่มีปัญหาเรื่องโครงสร้างเหรอ
ไม่มีฮะไม่มีฮะ เพราะตัวนี้มันเป็นคอนกรีตจากนอกครับ
อันนี้คือรฟมทำให้เรา เรียกผู้ชมอันนี้โครงสร้างรฟมเห็นไหมที่ทำรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะ
ก็จะ ก่อสร้างยากใช่ไหมอาจารย์
แล้วก็มาวางอยู่บนกำแพงมันคืออันนี้ของกทม อันนี้ของรฟมมันก็ร่วมกันไง เออ แต่เฮ้ยดูดีวะเนี่ยตัดลงเนี้ย
เอา
นะ ไม่แต่ เนี่ย นี่ลงไปลึกเท่าไหร่ดีบอล
เอ่อหกสิบสี่เมตรฮะ
เฮ้ย มันเข็มเลยดิ
ก็ก็ก็คือเก็บเลยในส่วนของรฟมนะ
ตรงนี้กำแพงลงไปหกสิบสี่เมตร
ของของเรานี่ไม่ถึงฮะ
เพราะว่ามันรับหนักอะตรงเนี้ย แต่เขาลงไปอะไร
ของเราของเราของเรายี่สิบสี่ฮะ
หกสิบสี่เมตรโอ้โห
เขาลงไปเขาลงไปกำแพงเลยเหรอเขาลงไป ยาวเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ยาวฮะมีความกว้าง
อ๋อคือมันเข็มอ่ะ
บอกว่าหัวเข็มฮะหัวเข็มใหญ่ครับเข็มใหญ่
อ๋อ คือทำอย่างนี้ลงไปยี่สิบหกสิบสี่เมตรเหมือนเป็นเข็มอ่ะ ตรงเสาเนี้ยเขาลงไปหกสิบสี่ของเราแค่ยี่สิบสี่ของเราไปไดแฟรมอย่างเงี้ย
อ่า
ได้ครับได้
ยี่สิบสี่ เป็นตัวเดียวกัน ก็ไปแบบพันหลออย่างเงี้ย
ก็ประมาณตรงนี้ เป็นไปหรอ
แล้ววันนี้เราพามาดูไซต์นะครับ
แล้วตอนทำอีมอนะก็เป็นผู้รับเหมา
ไซต์ณบริเวณอุโมงค์แยกไฟฉาย
ด้วย
เดี๋ยวผมจะเป็นคนแรกที่วิ่งในอุโมงค์นี้ให้ดู
เอาละฮะ
ผมไม่ต้องวิ่งดิผมวิ่งเองผมไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งผมวิ่งเอง
และเป็นคนแรกครับคุณผู้ชมที่วิ่งในอุโมงค์ สี่แยกไฟฉายครับคุณผู้ชม เอาละฮะวิ่งไปฮะวิ่งไปเรื่อยๆ เรียกว่าแอดมินยังไม่ได้ใส่ stabilizer เลยฮะ ก็ขณะนี้ก็ ใกล้เป็นรูปเป็นร่างนะฮะ สิงหาคมนี้ พบกันอีกหลายโครงงานนะครับ ใกล้จะเสร็จหลากหลายที่แล้ว ก็ เพราะมีรถไฟฟ้าอยู่ข้างบนด้วย ทำให้ก่อสร้าง มีความยาก สักนิดนึงนะครับคุณผู้ชม เอาแล้วคนแรกที่วิ่งใต้อุโมงค์
สามแยกไฟฉาย
สี่แยกไฟฉายครับสามแยก
สามแยก
สามแยกไฟฉายก็คืออาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธุ์ครับคุณผู้ชม
จริงเหรอ
ก็เนี่ยวิ่ง
ก็อาจจะมีคนงานวิ่งอย่างนั้นก็ได้ ไม่หรอกพออุโมงค์เปิดแล้วไม่มีสิทธิ์วิ่งนะ
อ่ะเดี๋ยวเขารอถ่ายรูปอาจารย์กัน
เอาวิ่งกลับ
วิ่งกลับ เอาไปต่อคุณผู้ชม แต่มีจะอยู่ใกล้ๆหน่อย นะคะให้พี่ๆช่างภาพถ่ายรูป เรียกได้ว่าแผ่นดินไหวกันชั่วขณะนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวให้พี่ๆเขาถ่ายรูปกันสักนิดหนึ่ง โอเค ถ่ายกันไปเลยครับวิ่งไปเลย แอดมินเดิน อ่ะแอดมินก็ต้องวิ่งตามแล้ว
ถ้าข้างอยู่หลังแล้วที่ทางตรงเข้าทางซ้ายกับขวา
ต้องต้องอย่างนี้นะ
อ่าเป็นเป็นหลังเก่าครับ
แต่ถนนสภาพไม่ค่อยเรียบนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะปูเดี๋ยวก็ปูยางปูปูแอสฟัลอ่าเดี๋ยวปูแอสฟัลอีกแล้ว
มันทำฝีมือมัน อ๋อปูยางไอ้ฟ้าอีกแล้ว เออเขาดู
วันที่วันที่ยี่สิบเอ็ดนี่เราปูแอสฟัลหมดแล้วครับ
ดูสภาพฝีมือมันต้องดูดีนะหมอ
ครับ
เออ งานต้องให้เนียบหน่อยอะ
ครับ
โอเคดีครับ ที่วิ่งไม่ใช่อะไรเดี๋ยวอุโมงค์เปิดแล้วไม่ได้วิ่ง โอเคครับเอาเต็มที่นะ แล้วไป มาคนมือหน่อย ไหนก็ลองไหน โอเคมันต้องพร้อมไม่เป็นไร เขาถึงได้เรื่องกันนะ หนึ่งสิงหากี่โมงเนี่ยเปิด
อาจารย์วิษณุไม่วิ่งเหรอครับ
อุปกรณ์พร้อมนะ
หนึ่งสิงหาแล้วครับ <laughs> วันจันทร์
ไม่ไม่วิ่งเหรอ
<laughs> เดี๋ยวสามสิบสามสิบเอ็ดกรกฎาคมอาจจะมาแอบวิ่งก่อน
อ๋อ อ่าสามสิบเอ็ดกรกฎาคมเรามีนัดเรื่องของวงดุริยางค์นะฮะอาจารย์
เออเพราะว่า โอ้สามสิบเอ็ดอ๋อใช่สามสิบเอ็ดวันอาทิตย์นะ เดี๋ยวมาตรวจความเรียบร้อยอีกครั้งหนึ่งฮะก่อนที่จะเปิดจริงๆเปิดให้บริการประชาชนใช้จริงๆ
แล้วก็
ก็คุยจริงๆคุยนอกรอบกันแล้วว่า ไอ้ก่อนวันเปิดเพราะวันเปิดหนึ่งสิงหาน่าจะเป็นวันจันทร์ นะเดี๋ยววันอาทิตย์มาดูความเรียบร้อยอีกทีครับ
อืม ก็คุณผู้ชมครับก็เชื่อมือแล้วก็ไว้ใจอาจารย์วิษณุได้เลยนะฮะ รวดเร็วทันใจแน่นอนฮะ แล้วก็งานเนี้ยบแน่นอนครับ เห็นแบบนี้อาจารย์วิษณุดุมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
วิ่งเลยนะ มารอมารอปากอุโมงค์ก็ได้
อ่ะได้งั้นเดี๋ยวรอปากอุโมงค์ดีกว่านะคะท่านผู้ว่า
เออแต่นี้ใกล้กทมดีวิ่งข้ามแม่น้ำมาสวยมากเลยเช้า
เมื่อเช้าท่านผู้ว่ามาเส้นทางไหนอะค่ะ
ก็ออกจากเสาชิงช้ามามาถนนดินสอ แล้วมาก็ดำเนินแล้วก็เข้าธรรมศาสตร์แล้วก็ที่ปิ่นเกล้า ลงมาจรัญแล้วก็เลี้ยวลงศรีราช แล้วก็เข้าตลาดนก สบายสบาย
อย่างนี้พอจะเป็นเส้นทางระยะสั้นจะให้นักวิ่งได้ไปวิ่งกันอะไรอย่างนี้ได้ไหม
ได้ได้นะผมว่าสวยดีสวยดี แต่ที่จุดฟุตบาทไม่ค่อยดีคือตรงถนนใน ถนนตรงเลี้ยวจากศรีราช แต่ว่าแต่ว่าอุโมงค์มันก็ดีนะแล้วก็มี
ก็ขณะนี้เราอยู่กันที่บริเวณสี่แยก
สถานีรถไฟมี
สามแยกไฟฉายนะครับคุณผู้ชมก็
หลวงพ่อน้อย
ได้มีการก่อสร้างอุโมงค์ซึ่งมีความล่าช้ามายาวนานนะฮะ
สวยเลยวิว
แต่เนื่องด้วยเหตุที่ว่ามีการก่อสร้างที่ยากเป็นพิเศษนะครับเพราะว่า จะต้องใช้โครงเดียวกับ
ก็มีถ้าเกิดมาราชดำเนินก็มีโฮมเลสเยอะ
รถไฟฟ้า นะครับ รฟม.นะครับผมก็เลยสร้างความยุ่งยากให้กับการก่อสร้าง ก็แต่แต่แล้วครับเร็วๆนี้ก็จะ
ข้ามปิ่นเกล้าก็ดีนะข้าม มีฝั่งตรงข้ามก็มีโฮมเลสอยู่
ถึงกำหนดการที่จะสำเร็จแล้วนะฮะ
หนึ่ง มาแล้วก็มาก็
ในช่วงของวันที่หนึ่งสิงหาคมครับ
ทางอรุณก็ดีเจอคนกวาดถนนก็น่ารักดี มีคนเป็นหนุ่มๆไปแล้วใส่ชุดธรรมดาผมถามว่าทำไม ผมไม่ต้องการมากวาดถนนบอกว่า แม่เขาเป็นคนกวาดแต่แม่ผ่าตัดหัวใจมา กวาดไม่ไหว ก็เลยต้องมากวาดแทนแม่ ก็ลูกสองคนมาช่วยกวาดแทนแม่แม่นั่งอยู่รถ
ก็ ฝากให้กำลังใจ
น่ารักดี
พอสำนักของเราด้วยครับคุณผู้ชมสู้นะครับ เต็มที่นะครับ เราก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันครับคุณผู้ชม
เออใช่ คุณยายอายุเก้าสิบกว่า
หนึ่งสิงหานี้ก็ได้รับทราบมาว่าจะมีอีกหลายโครงการนะฮะที่จะสำเร็จลุล่วงแล้วซึ่ง สวยงามตามท้องเรื่องครับคุณผู้ชม
ต้องมาในฐานะ
เรียกว่าท่านผอถ่ายเองกับมือเลยฮะ
อะไรเนี่ย ดีนะทำดีนะทำเป็นนะ ทำเป็นนะ ทำดีนะ โอเคจ้ะ เอาจริงดิ นะ
วันอาทิตย์ก็
พูดถึงงานเก็บเยอะนะ แล้วผู้ชมไม่งงไหมแต่ชุดขาสั้นมาข้างบนเนี่ย อันนี้ก็ไนกี้ก็คู่เดิมคู่ขาวดำแต่นี่แต่นี่สีเลย อันนี้เป็นสั่งสั่งทำพิเศษเลยนะ tailor-made โทษนะ
เฮ้ย ชื่อมีชื่อใช่ไหม
มีชื่อ
ตอนแรกคิดว่า
อันนี้ออกแบบเองเลย
ไนกี้นะคะ
ใช่โทษนะครับ
คือตอนแรกเราก็คิดว่าเป็นชื่อรุ่นนะฮะแต่จริงๆแล้วเป็นชื่ออาจารย์
ที่เราออกแบบสีเองได้ อันนี้เราสั่งออกแบบสีเองเลยนะสีแดงกริบเทาอย่างเงี้ย แล้วสั่งไปแล้วเขาก็ส่งมาให้ เป็นไนกี้แบบรุ่นพิเศษรุ่นตัดตัดทำเองแล้วใส่ชื่อได้ ผมว่าทีนะเรานะเรา ก็เป็นรุ่นอะไรสีขาวดำ
จะต้องมีคนไปตามหารุ่นนี้แน่นอนนะคะ
เขาเขาให้แบบเข้าไปในเว็บแล้วก็คือเราเป็นแฟนแฟนเป็นว่า member เขา เขาเลือกสี ใส่สีเลือดหมูเพราะเราเป็นวิศวะ เออแต่ว่าอย่าไปพูดถึงแฟนนะไม่เอา เราไม่พูดถึงว่าพูดถึงว่าเทคโนโลยีมันก้าวหน้าไงคุณสามารถใช้แพลตฟอร์มสั่งรองเท้าตามแบบได้แล้วนั้นต้องปรับตัวนะ โอเคจะพูดยี่ห้อแต่พูดถึงว่าเทคโนโลยีมันก้าวหน้าไง คุณสามารถทำรองเท้าของตัวเองได้เลย มันมีความสามารถขนาดนี้แล้วที่จะ tailor-made งั้นต่อไป mass product น้อยลง มันจะมีสินค้าที่ tailor-made โดยใช้พลังเทคโนโลยี
ตามใจ ตามใจ ตามใจผู้ซื้อนะคุณผู้ชม
สรุป ก็อุโมงค์สามแยกไฟฉายนะ นะครับหลังจากที่ทำ สามปีนะต่อเนื่องมาก็มีปัญหาเรื่องขนาดเส้นทางการประสานงานระหว่างรฟมซึ่งเป็นรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินบนจรานกับอุโมงค์เพราะว่าโครงสร้างของรฟมต้องฝากอยู่บนอุโมงค์ แล้วก็เป็นปัญหาเรื่องการประสานงานสุดท้ายแล้วก็น่าจะเสร็จต้นเดือนสิงหาเนี่ยถ้ามาดูก็น่าจะพร้อมนะ
หนึ่งสิงหาครับเปิดให้บริการครับ
แต่ว่าเดี๋ยวมีการตรวจงานก็ต้องเก็บคือตอนนี้ต้องเร่งงานนะผอก็ยังมีงานเก็บอีกเยอะนะ เธอก็จะมีงานเก็บอีกเยอะเท่าที่ดูนะ
ครับครับ
ก็ต้องเก็บให้ละเอียดคือไม่มีโอกาสมาปิดแล้วเปิดทำใหม่ละ
ครับ ครับ
งั้นตอนนี้อย่าต้องทำละเอียดเลยต้องดูละเอียดตลอดเพราะว่าพอเปิดแล้วไม่มีทางที่จะปิด งั้นคืออยากอยากแค่เก็บงานแต่ต้องให้ละเอียดก็คิดว่าหนึ่งสิงหาแล้วจะเปิดแล้วก็บรรเทาปัญหาให้น้องประชาชนได้ซึ่งก็ทุกโครงการเดินหน้าเต็มที่ฮะอุโมงค์ราชพฤกษ์ก็เป็นตัวหลักอีกตัวหนึ่ง ก็ต้องรีบทำให้เสร็จนะแล้วก็ โครงการต่างๆที่กทมดูแลอยู่ ก็ต้องรีบคืนพื้นผิวจราจรให้ประชาชนครับก็คิดว่าทุกคนทำเต็มที่ใช่ไหม
ครับ
ห้าวันที่ไปไหนบ้าง
ก็อยู่
หยุดห้าวัน
กลับไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ที่เชียงใหม่ครับ
โอเคดีดีไปดูแลไปพักผ่อนบ้าง กดดันไม่ได้กดดันนะ
อย่างจุดนี้ถือว่าล่าช้ามานานไหมคะ
นานแต่ว่าปัญหามันก็คงเป็นหลายเรื่องแหละเรื่องขนาดแต่ก่อนเป็นสามเลนมันก็ไปเบียดฟุตบาทเยอะเขาก็เหลือขอสองเลนรถไฟฟ้ามาทีหลังเขาต้องขอฝากโครงสร้างไว้บนบ่าสะพานอะไรเงี้ยบ่าอุโมงค์อะไรเงี้ย ครับ ดีครับก็โอเควันหยุดก็ถ้าเกิดใครทำงานก็ทำใครมีไปพักผ่อนก็ถือว่าเติมพลังเดี๋ยวกลับมาเราลุยต่อทุกอย่างนะครับ
อยากฝากอะไรถึงวันหยุดบ้างไหมคะสำหรับ
อาจารย์คะในส่วนของ
ก็ผมว่าดีครับก็ต้องเตือนเรื่องโควิดนะมันจะไปอยู่ในที่รวมใส่หน้ากากมีโอกาสไปฉีดวัคซีน booster แล้วถ้าออกไปกลางแจ้งเนี่ยเรามีทั้งหนังกลางแปลงดนตรีในสวนไปอยู่กลางแจ้งกันแล้วก็ใส่หน้ากากอย่างผมก็ใส่หน้ากากตลอดตอนนี้ล้างมืออะไรเงี้ยทำเหมือนเดิมแล้วก็ระวังผู้สูงอายุผู้มีป่วยโรคเรื้อรังซึ่งเป็นจุดอ่อนของเรานี้นะครับก็คนป่วยเยอะขึ้นจริงแต่โรคไม่ได้รุนแรงมาก แต่ระวังอย่างเดียวอย่าเอาโรคไปติด ผู้เปราะบางครับ
อาจารย์คะที่บอกว่าล่าช้านี่คือเริ่มต้นโครงการก่อสร้างตรงเนี้ยเมื่อไหร่นะคะ
ห้าสองป่ะ
ห้าสองฮะ
ห้าสองสิบสามปีพอดีอ่ะครับ
แต่แต่ตามสัญญานี่คือสิงหานี้ต้องส่งมอบหรือยังไงนะคะ
ก็คือที่สรุปว่าไม่รู้สัญญาเป็นยังไงนะแต่สรุปว่าฟันธงอ่ะหนึ่งสิงหาต้องเปิดครับ โอเค
ถ้าเปิดได้แล้วมันจะบรรเทาความเดือดร้อน
สามปี
มันก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกเพราะก็ยังติดข้างหน้าใช่ไหม
แห่งความหลัง
ก็มี
มันมีอุโมงค์ข้างหน้าอีก
ราชพฤกษ์นะ
อ่ามีอุโมงค์กี่ตัว
เปิดหนึ่งกันยา
ถ้าเปิดแล้วมันจะโฟลว์หมดหรือยังโฟลว์หมดละ
โต ครับ
ก็ไปติดนู่นเลยอโศกเลย
ห้าแยกห้าแยกแล้วนองนะ
ถ้ายังงั้นลองอีกตัวคือนี้เป็นวงแหวนไง มันจะเป็นวงคือว่า สองอุโมงค์เสร็จก็จะไปถ้าแยกข้างนอกก็ต้องเร่ง
ครับ
แล้วก็จะไปติดแถวอโศกอยู่ดีอ่ะเพราะทางมันติด
ขอขอขอขวด
ก็พอขวดแต่ว่าก็จะดีขึ้นนะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคนะขอบคุณนะครับ ไปแล้วเว้ยเปิดงานก่อน เปิดงานขึ้นนี้แล้วเนี่ย
เอาละครับ คุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่สักครู่เลยครับเดี๋ยวมีภารกิจต่อนะฮะที่โรงแรมขออนุญาตให้อาจารย์ชัชชาติ ไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดเปลี่ยนเสื้อผ้ากันสักเล็กน้อย
สวัสดีครับแอดหนู
<laughs>
ไลฟ์สดให้ขอบคุณครับ
ห้าสิบสามล้านมันเวอร์
โอเคคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวเราพบกันอีกสักครู่เดียวครับสวัสดีครับ